พ่อแม่น้องแจงที่ถูกอ้างว่าตายยังมีชีวิตอยู่ตกใจลูกสาวหลอกเงินผู้ชาย4ล้านจากกรณีนายปรีชาอายุ53ปีอดีตหัวหน้างานบริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชาวจังหวัดสระบุรีเดินทางเข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพื่อให้ช่วยเหลือติดตามเงินที่ถูกหลอกไปกว่า4ล้านบาทจากนางสาวนิพาพรหรือแจงอายุ32ปีชาวจังหวัดเชียงใหม่หลังรู้จักพูดคุยกันทาง Facebook จนสนิทสนมคบหาเป็นแฟนและถูกหลอกให้โอนเงินไปทั้งที่ไม่เคยเจอหน้านายปรีชาระบุว่าเมื่อปี 2561 ตนเองรู้จักกับน้องแจงทาง Facebook พูดคุยกันตลอดทั้งวันทั้งคืนจนตกลงคบหาเป็นแฟนกันหลังจากนั้นน้องแจงก็บอกว่าคุณพ่อเสียชีวิตไม่มีเงินจัดงานเลยโอนเงินไปให้ 40,000 บาทเพื่อช่วยเหลือค่าจัดงานศพหลังจากนั้นไม่กี่เดือนก็บอกว่าคุณแม่เสียอีกพร้อมถ่ายรูปในงานศพมาให้ตนดูก็ช่วยงานไปอีก 40,000 บาทโดยวันนี้ผู้สื่อข่าวนำภาพถ่ายที่อ้างว่าเป็นน้องแจงไปสอบถามบิดาหรือนายชื่นอายุ 68 ปีที่หมู่บ้านส้มป่อยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางโดยนายชื่นยืนยันบอกว่าภาพถ่ายดังกล่าวนี้คือรูปของน้องแจงลูกสาวตนเองจริงๆซึ่งลูกสาวบอกว่าเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียได้ประมาณ1เดือนแล้วครั้งสุดท้ายที่มาเยี่ยมบ้านก็ไม่ได้ให้เงินตนเองไว้ใช้แต่อย่างใดถ้าหากเรื่องการโอนเงินกว่า4ล้านบาทเป็นเรื่องจริงหรือบุตรสาวของตนเองนำเงินไปจริงก็ขอให้ลูกนำเงินไปคืนเขาซะแต่ตนเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะเงินนั้นเป็นจำนวนมากตั้ง4ล้านบาทถ้าเป็นเงินหลัก 40,000 บาทตนเองคิดว่าน่าเชื่ออยู่แต่เงินมูลค่ามหาศาลนี้คิดว่าลูกสาวตนเองไม่ได้ทำแน่นอนตอนนี้พอได้ทราบข่าวพ่อก็หนักใจมากที่ผ่านมาย้อนหลังไป2ปีตนเองไม่เคยได้เงินจากลูกสาวเลยหลังจากลูกสาวตนเองไปทำงานที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ตนเองและภรรยาก็มีอาชีพปลูกผักสวนครัวและต้นลำไยอยู่ในบ้านใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงอยู่ในบ้านกัน2คนตายายทางด้านผู้กำกับสภ.สารภีจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้ตรวจสอบข้อมูลหลังมีข่าวว่านางสาวนิพาพรเคยอยู่ที่อำเภอสารภีและเคยถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์เบื้องต้นทราบว่านางสาวนิพาพรเป็นชาวจังหวัดลำปางได้แต่งงานและย้ายไปอยู่ที่อำเภอสารภีแต่ได้เลิกลากับสามีและไปอยู่ที่อื่นนานหลายปีแล้วล่าสุดจากการตรวจสอบพบว่านางสาวนิพาพรหรือแจงถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์ในท้องที่สภ.สารภีเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2562 หลังจากนั้นนางสาวนิพาพรได้เข้ามามอบตัวและพนักงานสอบสวนได้ส่งฟ้องดำเนินคดีไปแล้วซึ่งจากการตรวจสอบพบในพื้นที่สภ.สารภีมีคดีเดียวส่วนคดีที่มีการแจ้งความล่าสุดเป็นคนละส่วนกับคดีเดิมเป็นการดำเนินการสอบสวนของโรงพักท้องที่ที่รับคดีไว้